นายสุรพลอินทนนท์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส.สาขาเชียงใหม่พร้อมกับนายมาโนชบางองค์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการธกส.ภาคเหนือตอนบน นางศิวพรปิยวงศ์ไพบูลย์ผู้จัดการธกส.สาขาจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคณะร่วมกันนำสินค้าเกษตรกรอาทิผักผลไม้นานาชนิดมาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรและชาวบ้านทั่วไปที่บริเวณหน้าสำนักงานธกส.จังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านนายสุรพลอินทนนท์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส.สาขาเชียงใหม่กล่าวว่าในสถานการณ์วิกฤตการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีผลกระทบไปทั่วโลกนั้นทางสมาคมและสำนักงานธกส.สาขาเชียงใหม่ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่ไม่สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรไปจำหน่ายได้ ทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส.สาขาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีสมาชิกที่เป็นลูกค้าของธนาคารได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้ ซึ่งทางสมาคมพอที่จะให้ความช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระได้บ้างจึงได้จัดทำโครงการน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันโดยจัดหาผลผลิตการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรอาทิผักสดผลไม้ข้าวสารไข่ไก่ปริมาณกว่า1 ตันมาแจกจ่ายกับลูกค้าที่มาติดต่อธนาคารและชาวบ้านบริเวณโดยรอบซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างมีความสุข พงวินศักดิ์อัศวินรายงาน มูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชราชาโดยพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อรองเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเดินทางไปยังโรงพยาบาลนครนายกเพื่อมอบอาหารจำนวน50ชุดทุกวันจนกว่าจะจบโครงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการฉีดวัคซีนโดยมีนายแพทย์ธีรชัยคงเอี่ยมตระผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปมอบต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนและเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานหนักมากขึ้น ทางด้านพระครูปิจรัตนานุกูลจึงอยากช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน โดยจะส่งเจ้าหน้าที่ของวัดนำอาหารไปมอบให้ที่โรงพยาบาลทุกวันจนกว่าการฉีดวัคซีนจะครบทุกคนในจังหวัดนครนายกทางด้านนายแพทย์ธีรชัยคงเอี่ยมตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกกล่าวว่า วันนี้เป็นวันดีเดย์ที่รัฐบาลได้ให้การเริ่มต้นการฉีดวัคซีนในวันที่ 7 มิถุนายนทั่วประเทศทางโรงพยาบาลจะทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปทุกวันโดยวันแรกนี้มีประชาชนที่ลงทะเบียนไว้และมาฉีดวัคซีนจำนวน 622 คนและต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์รองเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ที่เมตตานำอาหารมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์วันละ 50 ชุดเนรมิตมงคลกิติการราชานนท์เดือนใหม่รายงาน ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่านายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันเปิดการคิกออฟปูพรมฉีดวัคซีนรอบสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แอสตราเซเนกาสำหรับประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงพร้อมกับตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับกลุ่มแพทย์เจ้าหน้าที่และประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีน โดยบรรยากาศในช่วงเช้ามีบรรดาลูกหลานได้พาพ่อแม่ปู่ย่าตายายซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 โรคเสี่ยงซึ่งจองสิทธิ์และขึ้นทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมในเดือนมิถุนายนเดินทางมารับการฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมากท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย โดยมีทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์คอยอำนวยความสะดวกทั้งการตั้งจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิวัดความดันซักประวัติตรวจสุขภาพและตรวจความพร้อมก่อนการฉีดวัคซีน นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า จังหวัดกาฬสินธุ์มีกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคอยู่ประมาณ 240,000 คน โดยในเขตอำเภอเมืองมีผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคจำนวนทั้งสิ้น 120,000 คน ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการฉีดให้กับทั้ง2กลุ่มที่จองสิทธิ์ฉีดและขึ้นทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมส่วนการลงทะเบียนเพิ่มเติมอื่นๆก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ของโรงพยาบาลและจัดทยอยฉีดตามลำดับของการจองตามจำนวนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลซึ่งในวันแรกนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 3,600 โดสโดยจัดสรรในเขตพื้นที่อำเภอเมือง 1,000 โดสส่วนที่เหลือได้กระจายไปยังอำเภอต่างๆทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน วัดวันยาวบนจังหวัดจันทบุรีติดป้ายประกาศรับสมัครสัปเหร่อพร้อมพิธีกรนำสวดหลังจากขาดแคลนคนทำงานอย่างหนักโดยมีคุณสมบัติต้องมีความรู้เรื่องเตาเผาเป็นอย่างดีไม่สร้างความขัดแย้งกับเจ้าภาพและสามารถสวดมนต์คาถาต่างๆได้ โดยเป็นที่ฮือฮาในกลุ่มผู้ใช้ออนไลน์จังหวัดจันทบุรีกับกระแสข่าวการขึ้นป้ายรับสมัครสัปเหร่อพร้อมกับพิธีกรประจำวัดวันยาวบนตำบลขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่ประกาศรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้โดยคุณสมบัติจะต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของทางวัดและต้องมีความรู้เรื่องของเตาเผาเป็นอย่างดีเนื่องจากปัจจุบันเตาเผาที่ทางวัดใช้นั้นเป็นเตาเผารุ่นใหม่ที่ไม่ใช่การเผาแบบเตาถ่านเหมือนในอดีตที่สำคัญต้องไม่สร้างความขัดแย้งกับเจ้าภาพระหว่างการจัดงานส่วนความรู้ความสามารถในการทำพิธีหรือมนต์คาถาต่างๆขึ้นอยู่กับตัวสัปเหร่อซึ่งหลังจากเปิดรับสมัครแล้วคณะกรรมการประจำวัดจะจัดประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกต่อไป โดยผู้ที่สนใจสามารถติดต่อโดยตรงได้กับทางวัดหรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 092-396-1368 โดยภายหลังที่มีการติดป้ายประกาศดังกล่าวได้มีผู้นำไปโพสต์ออกไปปรากฏว่าได้สร้างความสนใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากและต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในเชิงตลกขบขันและส่วนใหญ่ต่างแสดงความคิดเห็นว่าเมืองไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จรัญ บรรยงเสนา รายงาน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับ MTP โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุนเทศบาลตำบลบ้านฉางจังหวัดระยองในการจัดโครงการร่วมใจพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและชายหาดพยูนใหม่โดยจัดกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก โดยมีนายสุชิน พูลหิรัญนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉางเป็นประธาน โดยโครงการดังกล่าวกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านฉางเป็นผู้รับผิดชอบโดยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลกวันที่ 5 มิถุนายนและเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมรณรงค์สร้างจิตสำนึกที่ดีของประชาชนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมชายหาดและทะเลระยอง กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนกลุ่มประมงพื้นบ้านและหน่วยงานภาคเอกชน ได้แก่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 บริษัทกัฟ MTP LNG Terminal จำกัดและโรงงานอุตสาหกรรมในเขตมาบตาพุดเป็นจำนวนมากเข้าร่วมและสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ธีรวัฒน์ อินทิพันธ์รายงาน นายคุณากรอนุพันธ์อายุ 41 ปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลปูโยะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายผลไม้จักรยานยนต์พ่วงข้างได้หันมาเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นรายได้เสริมโดยเลี้ยงง่ายเพียง 35-40 วันก็สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ 200 บาทซึ่งเลี้ยงบริเวณบ้านชั้นเดียวยกซึ่งปลูกอยู่ใจกลางของสวนยางพารามีกรงสี่เหลี่ยมที่สร้างด้วยโครงไม้และมีกระเบื้องแผ่นเรียบกรุโดยรอบทั้ง 4 ด้านขนาดความกว้างประมาณ 1.5 เมตรยาว 3 เมตรสูง 80 เซนติเมตรโดยมีผ้าพลาสติกสีฟ้าคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง นายคุณากรเปิดเผยว่าจิ้งหรีดเป็นอาหารสุดโปรดของคนภาคอีสานคนภาคใต้จะไม่คุ้นเคยในการรับประทานมากนัก ปัจจัยสำคัญที่หันมาเลี้ยงเพาะจิ้งหรีดขายเนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งตนประกอบอาชีพเร่ขายผลไม้กับรถจักรยานยนต์พ่วงโดยในช่วงโควิด -19 ระบาดส่งผลทำให้รายได้ตกต่ำและเสี่ยงต่อการติดเชื้อจนกระทั่งทางรัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือประชาชนและตนได้สิทธิ์คนละครึ่งจึงได้นำเงินก้อนดังกล่าวมาลงทุนซื้อพันธุ์จิ้งหรีดทองดำจากจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นภูมิลำเนาเกิดโดยตนนำมาเริ่มเพาะเลี้ยงเพราะคิดว่าอาชีพดังกล่าวไม่มีคนทำซึ่งมันท้าทายและมีโอกาสได้เปิดตลาดจิ้งหรีดรวมถึงต้นทุนไม่มากนัก การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่อาศัยการเอาใจใส่เริ่มแรกต้องไปหาซื้อรังไข่ที่ท้องตลาดซึ่งขายกิโลกรัมละ 5 บาทมาใส่ไว้บริเวณกรงเรียงหนึ่งแถวจนครบทั้ง 4 ด้านจากนั้นนำพันธุ์จิ้งหรีดใส่ถาดนำไปเรียงไว้บนรังไข่ทั้ง 4 ด้านโดยให้อาหารกระสอบที่ใช้เลี้ยงสำหรับไก่รวมทั้งใบหม่อนใบกล้วยที่ปลูกอยู่ข้างบ้านและเปลือกผลไม้ที่ตนขายผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วมาใส่ไว้ให้จิ้งหรีดกินช่วงเช้าและช่วงเย็นผ่านไปประมาณ 35-40 วันก็สามารถจับขายได้ โดยขายกิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนที่เหลือก็จะนำแปรรูปไปทอดปรุงรสและนำมาแพ็คใส่ถุงขายถุงละ 20 บาทตะเวนขี่รถพ่วงขายคู่ไปกับผลไม้ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและสุไหงปาดี และเป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่นิยมทานกันมากขึ้น ถือว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี นูอาริซายะเยริ รายงาน